สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกิกกี้เช่นเคย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปอ่านหนังสือภาษาไทยหน้าที่ 23 กันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านหนังสือกันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กง เป็นคำที่ผสมกับสระต่างๆ และมีงองูเป็นตัวสะกดตรงมาตรา เช่น ก อ งอ กาง ก เอ งอ เกง กาง เกง ม อะ มะ ม อัว งอ มวง ไม้เอก ม่วง มะ ม่วง นอ โอ กอ นก ยอ อู งอ ยูง นก ยูง จอ อิ งอ จริง จอ โอ โจ ไม้โท โจ้ จิงโจ้ กอ รอ อะ กระ ปอ รอ โอ งอ โปรง กระโปรง กอ อะ กะ ลอ อะ ละ มอ อะ งอ มัง กะ ละมัง รอ โอ งอ โรง รอ เอีย นอ เรียน โรง เรียน กอ อ งอ กอง ฟอ ไอ ไฟ กอง ไฟ มาตราตัวสะกดแม่กม เป็นคำที่ผสมกับสระต่างๆ และมีมอม้าเป็นตัวสะกดตรงมาตรา เช่น ลอ อู กอ ลูก อ โอ มอ อม ลูกอม มอ อะ มะ ขอ อา มอ ขาม ปอ อ มอ ปอม ไม้โท ป้อม มะ ขาม ป้อม สอ อี สี ชอ โอ มอ ชม พอ อู ภู สีชมพู สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม อ โอ โอ ส้ม โอ ชอ อ นอ ชอน ไม้โท ช้อน สอ อ มอ สอม ไม้โท ซ่อม ช้อน ซ่อม ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม นอ โอ มอ นม ดื่ม นม กอ รอ อะ กระ ดอ อุ มอ ดุม กระดุม มอ แอ งอ แมง มอ อุ มอ มุม แมงมุม คำยากประจำสัปดาห์ คำที่ 137 ถึง 144 ทอ อะ กอ ทัก ทอ อา ยอ ทาย ทัก ทาย อ อา อา ซอ เอีย นอ เซียน อาเซียน ตอ แอ กอ แตก ตอ อา งอ ตาง ไม้เอกต่าง แตกต่าง ตอ แอ งอ แตง ไม้เอกแต่ง กอ อา ยอ กาย แต่งกาย ชอ อุ มอ ชุม ชอ โอ นอ ชน ชุมชน วอ อะ ดอ วัด ตอ อือ นอ ตื่น ไม้เอก ตื่น นอ อ นอ นอน ตื่น นอน รอ เอีย บอ เรียบ รอ อ ยอ รอย ไม้โท ร้อย เรียบร้อย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เริ่มอ่านหนังสือคล่องกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆ เด็กๆคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆก็สามารถอ่านหนังสือคล่องเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ